สวัสดีครับ พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่อลังพาเลาะครับผม ช่องอลังพาเลาะครับ คือเก่าพี่น้อง ใส่น้ำตาลคือเก่าครับ EP 3ครับผม EP 4ครับผมโอ้ยลืมแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ งานของผมก็สิเฮ็ดเป็น EP หรอกครับผมสำหรับน้ำตาล แต่งานทั่วไปผมก็สิบ่ ทำ EP หรอก งานทั่วไปผมก็บ่ได้ใส่อยู่หม่องเดียวเนาะ มันปิงไปหลายหม่อง แต่งานทั่วไปมันไป งานน้ำตาลนี่มันใส่ ก็มันก็มีอยู่3หม่องคือเก่าพี่น้องแต่ว่าก็แบบว่าต้องเฮ็ดเป็น EP ครับผม มันเป็นน้ำตาลนำกันครับผม ภูเขียวชัยภูมิหนองเรือขอนแก่นแล้วก็กุดชีครับผม ถ้างานทั่วไปเนี่ยมันหลายชื่อมันหลายบริษัทก็เลยบ่ได้ตั้ง EP ครับผมสิตั้งแต่น้ำตาลครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาใส่น้ำตาลคือเก่าพี่น้องก็ อยู่กาฬสินธุ์คือเก่าพี่น้อง ใส่น้ำตาลกล่องครับเที่ยวนี้ ไปเครือสหพัฒน์ชลบุรีครับ อากาศหนาวเด้อพี่น้องเด้อภาคอีสาน อยู่จังหวัดไหนหนาวแน่ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ก็ดูแลสุขภาพ กันให้ดีๆ โอเคพี่น้อง ครับพี่น้องก็ได้เครื่องขั้นแล้วครับ ขึ้นได้เครื่องขั้นแล้วครับผม ตรวจสอบหาหมดครับพี่น้อง โอเคพี่น้อง ครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับผม ใกล้เสร็จแล้ว เหลืออีกบ่กี่กล่องครับพี่น้อง ที่หัวหน้าเจ้ามายืนคุมนี่ก็ เป็นลูกค้าที่แบบ คือว่าแหละครับผม ลูกค้าแบบเคร่งครัดครับผม บ่ให้กล่องบุบกล่องเบี้ยวบ่ให้มดไต่บ่ให้หลายๆอย่าง เสร็จแล้วพี่น้อง ครับพี่น้องก็ เดี๋ยวก็สิปิดตู้ ไปสั่งแล้วก็ออกครับผม ครับพี่น้อง ก็ออกจากโรงน้ำตาลมา แล้วครับ กลับมาฮอดร้อยเอ็ดแล้วครับผม นอนนี่ล่ะคืนนี้ ไปบ่ไหว มื้อคืนก็ด่วนครับพี่น้อง จอดเนาะมานอนอยู่ปั๊มเอสโซครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง ก็ขอตัวนอนกันเด้อ อรุณสวัสดิ์ครับ เอ้ยราตรีสวัสดิ์ครับบ่ผิดโอ้ อย่าว่ากันเด้อ พี่น้อง ครับพี่น้อง กลับมาฮอดเครือสหพัฒน์แล้วครับผม ฮอดเมื่อคืนนี่ ประมาณ เที่ยงคืนพอดีครับพี่น้อง <coughs> ออกจากร้อยเอ็ดก็เกือบเที่ยงครับหมู่บ้านนี่ นอนตื่นสายครับเมื่อยไหมพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ อย่าว่าคนนอนตื่นสายเด้อ อย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอาชีพขับรถน่ะ มันก็เป็นงานที่ ด่วนแน่ แต่ส่วนมากงานด่วนงานสิหลาย ก็คือสมมุติว่า ขึ้นมื้อนี้นี่ ขึ้นงานแล้ว ประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนนี่ก็ได้ออกเด้อพี่น้องเด้อ ก็ฮอดลูกค้าอยู่ประมาณ 8-9 โมงเด้อลูกค้าเอ้ยไปฮอดลูกค้า 8-9 โมงเด้อพี่น้อง ขึ้นมื้อส่งมื้อเด้อพี่น้องมันบ่ได้แบบว่า มันบ่ได้เป็นแบบว่าคือจั่งรถทั่วไปพี่น้อง รถทั่วไปผมก็เห็น จอดนอนจอดพักกัน หลายอยู่พี่น้อง เพราะว่างานพวกผมมันรีบอยู่ มันก็เลยเมื่อย <coughs> ครับพี่น้องก็ตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังเด้อ ด้านหลังโกดัง ลานจอดรถก็หลายอยู่ ลานปูนนี่ก็หลายลานดินก็หลายพี่น้องพุ่นน่ะข้างในเห็นบ่ ก็รถก็มา ทั่วสารทิศ หลายจังหวัดพี่น้อง ขนาดนอนมื้อเช้านอนมื้อคืนนี่ มื้อเช้านี่แทบสิบ่อยากตื่นพี่น้อง มันก็มึนตาอยู่ดอกพี่น้องมันก็แบบ เว้าง่ายๆก็ตื่นนั่นแหละมึนตาแหละเว้าง่ายๆคือบ่อยากลุกพี่น้อง เมื่อยเจ็บคิงเจ็บนี่ไปหมดเอาโลด แต่ก็ ว่าแหละงานก็คืองานต้องฟ้าวไปส่งบิล ถ้าส่งช้ามันก็ได้รอโดนครับพี่น้องคิวหลาย ก็ รถผมก็ บ่แม่นว่าบ่มีเวลาล้างดอกพี่น้อง ล้างแล้วฝนก็ตกก็พู้นแหละ สงสัยหมดฝนแล้วมั้งเนี่ย ก็หมดฝนแล้วครับพี่น้องผมจั่งสิล้าง ไม่ใช่ว่าบ่อยากล้างนะอยากล้างแรงแรง แต่ว่าฝนก็พายุมันก็ เข้าเนาะ โอเคพี่น้อง ครับพี่น้อง กำลังลงของครับ กำลังลงครับผมคนงานก็ 1 2 4 5คนครับ ปกติมัน6คนหมดเลยลาผู้หนึ่งครับผม แดดเด้อพี่น้องเด้อสงสัยหมดพายุแล้วมั้งเนี่ย ยังแดดเลยครับผมยังร้อนเลย ก็ลงไวอยู่ครับผมบ่ถึงครึ่งชั่วโมงดอกพี่น้อง นี่ก็ฮอดครึ่งรถแล้วครับเครื่องไล่ยาวเด้อบ่แม่นเครื่องไล่กว้าง โอเคครับ ใช่พี่น้อง เสร็จแล้วครับ เหลืออีก10กว่ากล่องครับผม เขาเจ้าทำงานไวอยู่ครับผม นี่แหละ ถ้าคนงานเหมาก็สิไวจั่งซี้แต่ถ้าเป็นเงินเดือนก็สิช้าจักหน่อยหนึ่ง มาถ่ายทางนี้อาจสิมืดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ แดดไหม พี่น้อง เสร็จแล้วครับผม ก็ นี่แหละครับ เลทพิเศษครับผม จบภารกิจเที่ยวนี้ครับผม โอเคครับพี่น้อง ผมก็ขอจบคลิปลงแค่นี้เนาะ พอดีว่า รถมันต่อคิวหลายพี่น้อง ผมก็สิได้เอารถออกให้เพิ่น นี่ครับเป็นรถมาลงของครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทาง YouTube ทางเพจเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเห็นไลค์เห็นกดตาม เห็นกดติดตามก็มีกำลังใจแหละพี่น้อง บ่ว่าแต่ไผครับ ถ้าเห็นคนติดตามนะเห็นคนกดไลค์กดแชร์นี่ ยังมีกำลังใจเลยพี่น้องเด้อ เหมือนเราโพสต์เฟซธรรมดานี่แหละ เหมือนเราโพสต์เฟซธรรมดานี่แหละ ถ้าเห็นไลค์หลายๆนี่ยังดีใจเด้อพี่น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ